สุดช็อกหลังคาอินดอร์สเตเดียมถล่มก่อนพิธีเปิดกีฬาบาสคนพิการชิงแชมป์โลกเกิดเหตุไม่คาดคิดในพิธีเปิดการแข่งขันวีลแชร์บาสเกตบอลคนพิการชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ไอ ดับเบิลยู บี เอฟ ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักเมื่อช่วงเย็นวันอังคารที่ สาม ตุลาคมทำให้หลังคาภายในสนามกีฬาได้ถล่มลงมาแต่ยังดีที่งานนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้หลังเกิดเหตุดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่ากกท.ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่นำนักกีฬาทั้งสิบชาติออกจากอินดอร์สเตเดียมทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยซึ่งทุกคนปลอดภัยดี